บทสวดมนต์แชกงหมิว อิทังเอตังเซกงเทวตายโยอนวกา โสยังอรูเปกะเมนะเซกงเทวชิตตะ วาโวโรเปทะอนุเปกะเมนะเซกง เทวตายโยปรินิพพายันติเตสังอัมหา กังพรใดอันประเสริฐจังบังเกิดแก่ ข้าพเจ้าตุมหากังจงบังเกิดแก่ผู้คุ้มครองข้าพเจ้า ด้วยบารมีพระองค์ท่านให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าและขอพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญคิดการสิ่งใดให้เกิดความสำเร็จสมหวังดังที่ข้าพเจ้าได้ปรารถนาและอธิษฐาน ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ